สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นี่คือช่องมนุษย์ทิพย์กับดิฉันจิตตาวุฒินะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าต่อเรื่องอยุธยาดินแดนแห่งความอาถรรพ์กันค่ะ ดิฉันสัมผัสได้ถึงความอาถรรพ์ที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นไปโดยเจตนาก็ดี หรือไม่ได้เจตนาก็ดี หรือรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี อาจจะต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานา บ้างก็อาจจะเสียสติจิตฟั่นเฟือน หรือไม่ก็อาจจะถึงแก่ความตายเลยทีเดียวนะคะ เหตุที่เกิดอาถรรพ์ก็เนื่องมาจากความโลภ ความโลภโมโทสันของคนเรานั่นเอง ระหว่างที่มีการบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์เจดีย์สมเด็จพระสุริโยไทยนะคะ ก็ได้มีการลักลอบขุดหาสมบัติของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยไปด้วยนะคะ โดยเชื่อว่าน่าจะมีทรัพย์สมบัติฝังอยู่ใต้เจดีย์ค่อนข้างมากทีเดียว แล้วก็มีมูลค่ามหาศาลประมาณค่าไม่ได้นะคะ ซึ่งสมบัติทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ใต้เจดีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยนั้น ก็ได้มีการลักลอบขุดไปหมดจริงๆค่ะ ถ้าการหยั่งรู้ด้วยญาณทัศนะของดิฉันเป็นความจริง ว่าจะต้องเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เหตุการณ์ที่ว่านี้ก็คงไม่แคล้วว่าจะต้องเกิดอาถรรพ์อย่างแน่นอน ต่อมาอีกไม่กี่ปีนะคะ เหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่ดิฉันพูดไว้ทุกประการ เมื่อสื่อมวลชนได้เผยแพร่ข่าวการบูรณะซ่อมแซมเจดีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นลงแล้ว และต้องบอกว่าไม่หลงเหลือเขาเดิมก่อนหน้านี้ให้เห็นอีกเลยนะคะ จะมีก็แต่เพียงเจดีย์ของเดิมเท่านั้นที่ยังคงสภาพเดิมให้เห็นไม่เปลี่ยนแปลง แม้แต่วัชพืชที่ขึ้นปกคลุมเป็นป่าทึบ แต่ก่อนนี้ก็ถูกปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบใหม่ให้ดูสวยงามนะคะ ทำให้เจดีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยดูเด่นตระหง่าน ปรากฏแก่สายตาผู้คนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เดิมสถานที่ตรงนี้นะคะ คือตำหนักสวนหลวง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้อัญเชิญพระศพมาไว้ที่ตำหนักนี้ และพระราชทานเพลิงพระศพที่นี่ จากนั้นก็ได้ทรงสร้างวัดสวนหลวงขึ้นตรงบริเวณพระเมรุในสวนหลวง ซึ่งอยู่ติดกับวัดศพสวรรค์เดิม เรียกว่าวัดสวนหลวงศพสวรรค์ โดยมีพระสถูปเจดีย์องค์ใหญ่ เป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญ ก่อนจากกันในวันนั้นนะคะ เอ่อ เจ้าหน้าที่บริษัทอัดเสียงคนนี้ ก็ยังพูดมีเลสไนนิดๆนะคะ เป็นปริศนา จับความรู้สึกนั้นได้ชัดเจน ประกายตาของเธอ ดูเหมือนจะมีความเชื่อมั่น ปักอกปักใจถึงความสัมพันธ์ในอดีตชาติ เกี่ยวกับสถานที่แห่งนั้น พร้อมกับพูดทิ้งท้ายเป็นปริศนาว่า เธอรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ใครเป็นใครที่กลับมาเกิดในชาติปัจจุบัน ตราบใดที่มนุษย์เรายังคงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ตราบนั้นเรื่องราวข้ามภพข้ามชาติ เรื่องราวการกลับชาติมาเกิด ก็ยังเป็นเรื่องราวลี้ลับต่อไป แล้วก็จะต้องอยู่คู่กับโลกนี้ไป ตราบใดที่มนุษย์เรายังมีภพมีชาตินะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรื่องราวของอยุธยาดินแดนแห่งความอาถรรพ์สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงแค่ส่วนหนึ่งก่อนนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆให้ติดตามในตอนต่อไปกับช่องมนุษย์ทิพย์และดิฉันจิตตาวุฒิค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขออำลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ